กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี เปิดทุกท่านพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาเฮือนดีพี่น้องเอ้ย <coughs> มาหมู่บุญเนาะ บ่ทันได้หมู่บุญพี่น้องเอ้ย มาหมู่บุญตอนเช้าบรรยากาศก็บ่มี คนก็บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย โอ้ยทางนี้ยังซอยซีนอยู่ ซอยนางงัวพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็เป็นบ่อนครัวกินพี่น้อง อย่าไปหมู่บุญก็พี่น้องเอ้ย เอาบ่ทันได้หมู่เนาะ มื้อนี้พ่อน้องเดือนมาพี่น้องเอ้ยแม่น้องเดือนบ่ได้มามื้อนี้
มีหยังก็
<laughs> มาหมู่บุญ วันนี้บ่อน บ่อนหมู่บุญพี่น้องเอ้ยหรือว่า งานศพเนาะพี่น้อง บรรยากาศกับคนก็บ่หลายมาได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันยังเช้าอยู่พี่น้อง วันนี้ก็พ่อน้องเดือนก็สิมาหมู่บุญก่อนพี่น้องเอ้ย จะได้ก็ ตารุ่นตาส้มเบิ่งมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแล้วพี่น้อง ตอนบ่ายหรือว่าตอนเพลเพิ่นก็สิได้ส่งสการเนาะ อยู่ ป่าช้าเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราก็สิถ่ายเบิ่งอีกคลิปหนึงพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้พอน้องเดือนขอเข้าไปหมู่บุญก่อนเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นการหมู่บุญพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อันมื้อส่งสการบ่แม่เฒ่า
แม่น
โอ้
ส่งมื้อนี้
โอ้
วันประหัส
มันประหัสเนาะ อืม
เสียมื้อวันประหัส
อืม
วันจันทร์ก็จะมื้อวันอาทิตย์
ส่งสการมื้อนี้ตอนประมาณตอนเพลตอนบ่ายพี่น้องเอ้ย
มาแต่พูด
อืม
อ้าวนั่น โอ้ โบราณนี่มันมาทั้งที่ แล้วมาแนวนี้นะ
พี่น้องเอ้ย บรรยากาศกันเนาะสิประมาณนี้เนาะพี่น้อง สิเงียบเหงาเพิ่นกำลังเตรียมงานเนาะพี่น้อง อยู่นอกผู้ก็กำลังจัดแจงครัวซีนครัวไข่พี่น้องเอ้ย <coughs> จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเนาะพี่น้อง โดย <coughs> เพิ่นก็เสียชีวิตในอายุที่บ่หลายปานใดเนาะแม่เฒ่า
แม่นแหละ
อืม
เกิดวันอังคารเสียก็เสียวันอังคาร
เออ เกิดวันอังคาร
อายุสามสิบสี่
สามสิบสี่ปีพี่น้องเอ้ยก็ถือว่า <coughs> ยังเร็วเกินไปว่าซั่นซะเนาะ
อืม เบิดอายุ
อืมแม่นเบิดบุญเบิดนั่นเนาะ
สามอายุสามสิบสี่
อืม
ทันได้มีนะ
โอ้ ท่านได้ได้เมียซ้ำพี่น้องเอ้ย ท่านมีลูกมีเต้าซ้ำเนาะ อืม เออ แล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
เจ้ากระแทกเจ้าเจ้าบอก มันกับผู้นี้
อายุสามสิบเก้า สามสิบสี่ปีพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังทันได้ได้ลูกได้เมียซ้ำโอ้ยเนาะ แม่เพิ่น <coughs> แม่ผู้เสียชีวิตเพิ่นก็ แบบ เฮาก็บ่อยากถามเพิ่นหลายพี่น้องเอ้ยเห็นเพิ่นแบบ ว่าง่ายคือย้านเพิ่นทำใจยังบ่ได้เนาะเพิ่นสิมีน้ำตาออกเฮาก็เบิ่งออกอยู่เนาะพี่น้อง เฮาก็เลย บ่ได้ถามเพิ่นหลายเนาะถามแต่อายุ วันเกิดเพิ่นก็วันคานพี่น้องเสียก็เสียวันคานเนาะ เพิ่นยังทันได้มีเมียซ้ำพี่น้องเอ้ย อายุก็ยังบ่ทันได้หลาย <coughs> พ่อแม่ก็ทำใจก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้ว คนก็สิมาหมู่บุญเนาะพี่น้อง อายุสามสิบสี่ เดี๋ยวบัด ถ่ายสิถ่ายให้เบิ่งบัดลงป่าอีกเนาะพี่น้องไปส่งสการ ประมาณพู้นแหละพี่น้องเอ้ยตอนเที่ยงหรือว่าตอนเพลพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ยังเช้าหรือว่าพ่อน้องเดือนก็มาร่วมงานเนาะมาเป็นอะนะ แม่น้องเดือนบ่ได้มาเนาะพี่น้องมื้อนี้แม่น้องเดือนให้แม่น้องเดือนเอาลูกพี่น้องเอ้ยพ่อน้องเดือนก็ เทคานแล้วแล้วก็มาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าย้าน คนมาก็คนก็บ่ทันได้หลายพี่น้องเอ้ยมีแต่ คนในเฮือนแล้วก็ พวกครัวอยู่ครัวกินพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็สงสัยมาแต่เด็กกินข้าวอยู่พี่น้อง ทางนี้ก็ยังซอยซี้นซอยไข่บ่ทันได้แล้วพี่น้องเอ้ย บางเทื่อพ่อน้องเดือนก็สิได้ซอยซอยเนาะพี่น้องแต่พ่อน้องเดือนบ่มีตากล้องก็เลยสิ ถ่ายเพิ่นซอยเบิ่งก่อนเนาะ ทางนั้นก็สิเป็น บ่อนครัวบ่อนครัวกินแหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็เลยเนาะ คนก็สิบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย กำลังมาแน่เนาะคนก็ได้ คนก็บ่ทันได้หลายซ้ำพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็ซอยหนังเฮ็ดยำหรือเฮ็ดหยังก็บ่รู้เนาะพี่น้อง บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย มาทางนี้ก็ สิซอยนี่ซอยเพิ่นเนาะพี่น้อง พ่อเฒ่านี่เพิ่นมาแต่หกโมงพี่น้องเอ้ยจนเอนหลังพี่น้องเอ้ย มาแต่เช้าบ่พ่อเฒ่า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาแต่เช้า
เออ
มาแต่เช้าวังไดนี่
<laughs> มาแต่เช้า เออมามาแต่ตลาดเนาะ พ่อค้าพี่น้องพ่อค้าพ่อค้าขายปลา
แต่เช้าตลาด
เออ <laughs>
บ้าน บ้านน้อยปัง
เออใครใครอยู่มันใกล้เนาะ ใคร
บ้านหยัง
น้ำปัง
บ่เลี้ยว
น้ำปัง ฮะ
น้องบัว
น้องบัว
เออไกล
เออ
ใกล้ใกล้กว่าใกล้กว่าบอนเคยไปแต่ละเทื่อ
น้องบัวทางไหนวะ
น้องบัวไปทาง
น้องบัวท่าพวก เออ
น้ำน่ะมาเทลงมันเขาไว้มันจะถือ
แต่ก็กับบุญบั้งไฟเด้บัดนั้นน้องบัวม่วนได้เขาเฮ็ดได้
อันใครว่าว่าอันหมอลำเมื่อคืนนี่มีนายุงนะ
บอกเขาบ่เห็นย้อนหยังเพราะว่าบั้งไฟไปถือเฮือนถือซ่านเขา
ว่ามีหมอลำบ่มี
ปีนี้ก็บ่มีอีกว่าปีนี้ก็ได้
มีบ่มี
เอ
มีมีมีสาม
อ
บุญ
ปีแล้วก็อย่าเลย
เมื่อใดให้บุญบ้านนายงมื้อนี้เนาะเฮ้ย
เออมื้อนี้
มื้อนี้บุญบ้านนายง
มื้อนี้กองยาวมื้อนี้
บุญวัดนายง
ไปเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ใดใกล้ผู้ใดไกลหักผู้ว่ามีหมอลำมีช่างถามบ่จักนี่เขาเว้า
เออ ครบชุดเนาะเนาะ
เออบ้านหนองบัวก็จะว่าบุญบ้านนายงว่าซั่น
เขาว่าพื้นบุญพี่น้องเอ้ย
เออมื้อนี้นะเขาจะว่าบ่
เออ
อืม
เห็นบ้านนายงมาซื้ออันปลาเนี่ยกับอันนี้จะซื้อเป็ดเน่ากับพูด
ห่วยคือมาเฮ็ดนำกับพุด
เออ
เจ้าคือบ่ถามเขาแน่
ฮะ
มีหยังบ่
บ่บ่ได้ถามสัก
มีหยังบุญบัดเจ้า ถามแล้วรถตลาดน้อยนั่นบ่มีแม่มันว่า
บ่มีบ่
บ่มีหยังบ่
สไลเดอร์
เออเด้อเด้อ
ตัวไหนนะ
<laughs> คันมีสไลเดอร์แล้วต้องมีเด็กน้อยเนาะ
อยู่
คนขายคือ
พวกขายเครื่องพวกขายน่ะ
ไปบ่สักคันมาแน่น่ะวะไปขี่บักสไลเดอร์
<laughs> เออ <laughs> ย้อนย้อนยุคว่ะ
โอ้ยเนาะ บวช
ย้อนกับคันห่างกายย้อนไปนำก็ได้อันกันใครได้เลย
พอน้อยบ่ได้ไปพอน้อยไปบ้านอื่น
บวชแต่ยังน้อยบวชแต่พิษอายุเก้าปี
เออ
ซิกออกมาอายุสิบสองปี
โอ้
ว้าว่าสิไปเล่นหมากอันซิซ่ามากยก
บ้านห้วยขาวบ่คือบ้าน
เออ
พอแต่ซิกออกไปสิไปเล่นซ่ามากยกมีแต่เด็กน้อย
เออ
เฮ้ยว่าบ่ทันเขาสัก
<laughs> บ่ทันเขาซับ
บ่ได้ขี่สักไม่อาย
<laughs> เออแม่นแล้วใหญ่ก่อนเขาเลยเนาะ
เออใหญ่กว่าเขา
อันต้นนี้ก็เอาลงแล้วเนาะเอาลงแล้วเนาะ ลงเทรถแล้วบ่
บุญกับศีลก็บ่ค่อยอยากมีหยังล่ะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันมีมันเสี่ยงพี่น้องเอ้ย
ไฟไข่เจ็บ
แม่น
ลูกโควิดแต่ละผมเป็นพี่น้องไฟไข่
แม่นเขาเจ้าหลีกเลี่ยงได้ก็เขาเจ้าก็หลีกเนาะพวก
มี
วงดนตอกดนตรีอิหยังนี่ บ่ค่อยมีแหละพี่น้องบุญใช่ก็มีแต่บุญใหญ่ๆแบบบ้านโพนบ้านเฮือนหินเนี่ยเขาเจ้า มาอยู่ดำละงานแบบ แต่ก็อยู่ใน การอันนั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้ใส่ผ้าปิดปากหรือว่าใส่แมสนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เอาน้ำมาเอื้อนั่น
อันนี้ บ้านน้อยบ้านทั่วไปก็บ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ย สิประมาณนี้แล้วพี่น้องบรรยากาศอันนี้ไปเทือนดีก็เลียกเลี่ยงบ่ได้พี่น้องเอ้ยการ มีคนแบบซุ่มแซวกัน
กำลังเริ่มมา
หรือว่าซุ่มอันนั้นเนาะแม่น
ลายไม้ลายมือ
กำลังเริ่มมาพี่น้องเอ้ยเลย
แต่มันบ่มีกระดูกให้ผักแล้วบัดนั้น
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ยฝากกดติดตามช่องน้องด้าในเด้อพี่น้องเนาะ บัตรลงส่งสการจากที่ถ่ายให้เบิ่งใหม่อีกเทื่อหนึงพี่น้องเอ้ยตอนนี้มันยังนั่นเดียวก็สิพอน้องเดือนก็สิซอยสิ้น ซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เขาเจ้าว่าว่า
จะได้ก็พอกันคลิปหน้าพี่น้องกราบสบายดี กราบสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการเคลื่อนศพลงแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นบอกพี่น้อง ลงมาแล้วเนาะ ตอนนี้กำลังขนแบบศพอันขนโลงออกมาก่อนพี่น้องเอ้ย ศพทันได้ออกมาเนาะ ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย ออกมาแล้ว ขนศพออกมาแล้ว ขนศพออกมาแล้วพี่น้อง คนมาร่วมงานพี่น้องเอ้ย
ออกก่อนแม่ผู้สิวานนั่น
มาส่งสการครั้งสุดท้ายพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกพอฝน <laughs> พายุเข้าเนาะฮ้อนอ้าวนั่นในคอบ่ได้ยั่งแหละ ตกเลย ฝนก็สิตกพอฝนพี่น้องเอ้ย
บ่ย่านดอกสั่งเลยฝนน่ะ
บ่ย่านบ่ <laughs> บ่ย่านดอกว่าซั่น
เริ่ม มันสิไปไส
เป็นถ่ากันเด้เนาะ บรรยากาศคนมาร่วมงานกันหลายพี่น้องเอ้ย เบิดบ้านเนาะ บ่ว่าถือเฮือนหลังใดก็มีนั่นแหละพี่น้องเอ้ย มาช่วยกันมานะกันพี่น้องเอ้ย ตามประเพณีฮีตคองประเพณีที่เคยเฮ็ดมาพี่น้อง เพิ่นกำลัง จัดแต่งพี่น้องเอ้ย อันเก็บเครื่องเก็บของที่เป็นของใช้หยังส่วนตัวของเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง คนก็สิมากหน้าหลายตาพี่น้องเอ้ย เห็นเกือบคู่หน้าคู่เฮือนคู่คนพุ่นแหละพี่น้อง สตาร์ทรถแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เคลื่อนศพลงป่าพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง ตัวน้อยมาถ่าอยู่ห่มพี่น้องเอ้ยตัวน้อยกับ แม่ขาวเนาะ มาถ่าอยู่ห่มเพราะว่า มันแดดเกินพี่น้องเอ้ย
สาวนาวางน้อยบอก ก็นั้นแล้วมันก็สิอันเดียวกันไปนั่นแหละ
ยังก็เปิดเพลงละหมากนะซ่าลงบ้าง
ตอนนี้เพิ่นก็สิทำพิธีแห่เนาะพี่น้องให้จับเชือกหรือว่าสายเขาเอิ้นหยังก็สายสิญจน์บ่
แม่น ดึงขึ้นสวรรค์
เออดึงขึ้นสวรรค์ให้
สวรรค์
ให้แม่ขาวแล้วก็จัวน้อยดึงขึ้นสวรรค์พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สิเป็นพ่อเฒ่าแว่กับวานพวกขนมพวกข้าวตอกแตกอะไรพี่น้องเอ้ยหวานแล้วหวานไปหัวที่นี่ <laughs> จัวเก็บจัวอืมอิหยังแหละเรียนได้นี่เนาะเพิ่นว่าเรียนนำพี่น้องเอ้ยเบิ่งก็หาสิได้เรียนหยังพี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่านเรียนพี่น้องเอ้ย <laughs> เสือกยาวเกินพี่น้องเอ้ยมาแล้วพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะจัวน้อยเพิ่นกำลังดึงหรือว่าจูงขึ้นสวรรค์เนาะพี่น้องมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ได้ยินเสียงเพลงพี่น้องเอ้ยสงสัยเพิ่นบ่ให้เปิดเนาะมาแล้วพี่น้องขบวนเคลื่อนศพอยู่ลาวเฮาพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเกือบทุกบ่อนเลยประมาณนี้ว่าซั่นซะก็ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยก็จังได๋ก็ขอคนละไลค์คนละแชร์พี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเพิ่นแน่เนาะแล้วก็ทางช่องเฮาแน่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง YouTube ก็หลายช่องมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยโอ้โอ้ยคนมาร่วมงานกันหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเบิดบ้านบ้านหนึ่งสองบ้านแถวบ้านใกล้เรือนเคียงก็ได้ผู้ใดเป็นญาติหยังก็มานำกันเบิดพี่น้องเอ้ยคนก็สิหลายประมาณนี้เนาะแต่ว่าที่มาได้เห็นนี่ก็แถวบ้านใกล้เรือนเคียงเฮามันบ่มีผู้ติดเชื้อหรือว่าบ่มีหยังเนาะพี่น้องก็มาได้เนาะการซุ่มอีกอย่างหนึ่งก็เป็นข้อยกเว้นเนาะพี่น้องการเจ็บการตายมันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะมันเฮ็ดคนหนึ่งคนเดียวบ่ได้พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบ่อนเพิ่นสิทำพิธีอยู่ด้านหน้าพุ่นเนาะพี่น้องเฮาสิไปเบิ่งเนาะได้ให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นก็กำลังเอาลงเนาะพี่น้องขนลงเอาไปวางบ่อนสิทำพิธีพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ให้ปงสีดินเนาะพี่น้องที่ย่อลงเนาะแม่นมันคลำเนาะเพิ่นบ่ให้ปงสีดินแม่น
เขียนไว้ข้างในปันระหว่างหัวกับตีนเนาะข้างหัวข้างตีน เสียใจนำญาติพี่น้องเพิ่นปะลุงเอ้ย ที่เสียไปในวัยประมาณสามสิบกว่าปีน่ะปะลุง
อยู่พุ่นก็บ่อนเป็นบ่อนที่ทำพิธีพี่น้องเอ้ย ก็สิมีพื้นมีรั้วบ่ได้ มีแบบเขาเอิ้นหยังว่าเมรุบ่หรือหยังแหละอยู่ฝั่งไทยบ่มีเนาะพี่น้องอยู่ลาวเราเนาะ มีแต่เขาป่าช้า บ่มีเมรุบ่มีหยังเนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังจัดแต่งขึ้นกองฟืนพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิถ่ายให้ไกลแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าเขาไปใกล้หลายก็ย้านศอกแข้งศอกขาเพิ่นพี่น้องเอ้ย ย้านชนแข้งชนขาเพิ่นย่อเข้าไปเนาะเฮาก็อยู่ด้านนอก ถ่ายให้เบิ่งด้านนอกพี่น้องเอ้ย อืมฮ้อนอ้าวแห้งเนาะ ข่อยบ่รอดได้ข่อยว่า
บ่เลาะบ่เลาะ
เนาะพ่อเฒ่า
หักหักวิจิตร
วิทย์บ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อืม มาแต่เช้าพุ่นเนาะพ่อเฒ่าเนาะมาพร้อมกันพุ่นแหละเนาะ
มาพร้อมกันพุ่นละ
จนได้คั่วซี้นซอยซี้นซอยหยังซอยเพิ่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ว่ามามื้อเช้านี่ก็คนก็บ่ทันได้หลายเนาะเฮาก็มาแล้วก็เฮาเฮ็ดเนาะก็เฮ็ดซอยเพิ่นเลยจักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ย เออ
เป็นงานในนี่ต้องซอย
แม่นซอยกันถือไผก็ ว่าง่ายคือมันยากเนาะเพื่อสิผ่านพ้นไปเนาะ
ถือเฮาก็ซอยเพิ่น
แม่น นี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ยังอีกมื้อยากอีกมื้อหนึ่งก็คือมื้อบุญพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย อีกสามมื้อ เพิ่นก็สิเฮ็ดบุญ กองบุญนำอีก ตอนนี้เพิ่นก็กำลังสูตรพี่น้องเอ้ย เพิ่นสวดเป็นครั้งสุดท้ายเนาะ ทางด้านในผู้ก็สิ พี่น้องเอ้ย
บ่เคยเห็นเราแต่งตัว
พี่น้อง สังเกตพี่น้องเอ้ยผู้มาร่วมงานหรือว่า ผู้มาส่งสการเนาะเพิ่นก็สิมีพวกไม้พวกอันนั้นดอกติดไม้ติดมือเข้าไปพี่น้องเอ้ย มันก็สิเป็นตามฮีตของประเพณีเฮาพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้อง อยู่ไสก็คือกันเนาะพี่น้องแถวลาวเฮาหรือว่าอยู่ แถวอื่นเฮาบ่ฮู้เนาะพี่น้องแต่ว่าแถว เฮามันก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยคือกันพี่น้องเอ้ย มาส่งสการก็ต้องมีไม้มีหยังว่าง่ายคือเป็นพิธีนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่มีน่ะสิ่งที่น่าเป็นห่วงพี่น้อง ย่านผ้าย่านพ้นพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยผู้เบิ่งเรือเบิ่งท้องผ้าพี่น้องเอ้ย พายุก็กำลังมาพี่น้อง คันฝนตกหรือว่าฝนตกแห้งพายุเข้าแห้งเนี่ยมันก็บ่อยากงามพี่น้องเอ้ย มันก็สิมีว่าง่ายคือตามผู้เฒ่าผู้แก่เว้ากันมันก็สิ บ่งามเนาะพี่น้อง มันก็บ่อยากอันน่ะพี่น้องเอ้ยบ่อยากคักว่าซั่นซะ จังได๋มันหลีกเลี่ยงบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นนัดมื้อนัดเว้นไว้มื้อนี้ ก็ถือว่า บ่อยากงามปานใดพี่น้องเอ้ยฝนสิตกเนาะ คันมันครึ้มมาซื่อๆบ่ตกก็ถือว่า โชคดีไปพี่น้องแต่ถ้าฝนตกหนัก เฮาก็สิจูดบ่ไหม้มันก็สิเป็นการลำบากได้พี่น้อง ไผก็เพราะว่าคนแก่คนก็เมื่อเบิดแล้วเด้บัดนี้ไผก็สิบ่ได้มาเผาก็สิยากเจ้าของเรือนยาก ญาติพี่น้องพี่น้องเอ้ย ก็สิยากลำบากพี่น้อง มันก็สิอันนะจักหน่อยเนาะ เออ มืดแหล่มาไวไวพี่น้องเอ้ย มาไวเนาะฝนก็ได้ โอ้ย มาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยพายุ หนักเลยได้พี่น้องซาเบิ่งแต่ อันนี้พี่น้องเอ้ยพายุมานี่หนักเลยแหล้วพี่น้องเอ้ย นี่พอเรื่องก็ได้พี่น้องเอ้ยไม้ดอกแหละพี่น้องเอ้ยสิเข้าไปส่งสการเพิ่นเนาะ แล้วก็มีธูปเทียนแน่เนาะอยู่ทางด้านนี้เพิ่นก็ วางอยู่ทางพุ่นเนาะพี่น้อง
หกสี่ศูนย์หกสี่ศูนย์
ตอนนี้เพิ่นกำลังราดน้ำมันพี่น้องเอ้ย ราดน้ำมันอยู่ทางลุ่มเพิ่นก็สิมีตีนรถหรือว่ายางตีนรถเนาะ รองเป็นเชื้อเพลิงพี่น้องเอ้ย
น้ำมัน น้ำมันบ่ทันได้ใส่
เพิ่นพาวพี่น้องเพราะว่า <coughs> พ้นก็มาพอพ้นเลยเนาะ พังพี่น้องเบิ่งเบิ่งสถานการณ์พี่น้องเอ้ยโอ้ยน่าเป็นห่วงหลายพี่น้องเอ้ย
ไฟฮดก็ได้นะเฮาเว้าฮีดมันซื่อๆสิเป็นหยัง ได้หมด เอามาโลด
โอ้ยมันบ่ได้ทิกง่ายดอกเมื่อก็ได้เพื่อเพื่อเพิ่น
พี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังสิจูดแล้วพี่น้องเอ้ยจูดเรียบร้อย จูดหน่อยจูดเนาะ
อ้าว
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไฟไหม้เฮือนแล้วพี่น้อง อ่า อืม จูดแล้วพี่น้อง ยิงบังผู้บันแตกพี่น้องเอ้ย
เอาหม้อน้ำถ้วยนึงเออพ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 อมันสิมอด พอแล้ว โอเคบัดนี้
เป็นอัน
เมื่อเด้อผู้
เป็นอันสุ
เคยเฮาอันเบิ่ง
เสร็จสิ้นพิธีพี่น้องเอ้ย
พวกเคยพวกหยัง
แต่ว่าคือว่าแหละพี่น้องเอ้ยมันน่าสถานการณ์น่าเป็นห่วง อัน ฝ่าพ้นเนาะพี่น้องจะได้ก็ขอ ฝ่าพ้นชลทานเนาะพี่น้องเทวดาปกปักรักษาเนาะพี่น้องให้ <coughs> งานนี้ผ่านไปด้วยดีบันจ้าพี่น้อง คนเดินก็สิได้ลาเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง สำหรับพิธีกรรมก็มีประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย อะไรก็พอกันโอกาสหน้าพี่น้องสบายดี